แพงมากทุกคนแล้วก็สวยมากครับเกือบ 10,000 บาททุกคน
ตั้ง10,000มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโง่ด้วย เธอ
อะไร
ไปดูดิใครมาส่งของอ่ะ
โอ้ย
ฉันจะไปดูผ้า อะไรมาส่งอ่ะ
อ๋อเปล่า เขามากดออดผิดบ้านอ่ะ ไม่ได้มีอะไรส่งเดี๋ยวฉันขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
โอเคอย่าลืมลงมาล้างจานด้วยนะ
นี่ครับทุกคนก็ต้องบอกว่าดาบพิฆาตอสูรเล่มนี้โอ้โห มาแล้วครับมาส่งแล้วนะครับนี่กับดาบทันจิโร่ครับทุกคนแล้วก็เนโงคุที่เป็นดาบอันใหม่เลยทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าแพงมากทุกคนแล้วก็สวยมากครับอันนี้ผมได้มาในราคา 5,500 บาทครับแล้วก็ของทันจิโร่เนี่ยได้มาในราคา 3,600 บาทโอ้โหรวมเป็นดาบทั้งสิ้นของอันนี้ครับเกือบ 10,000 บาททุกคนโอ้มาถึงแล้ว
ตั้ง10,000ซื้อของเล่นเนี่ยนะตั้ง10,000มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโง่ด้วยเดี๋ยวมันรู้แน่ เป็นอะไร ยิ้มอะไรลงมาอีกอะ
เปล่า ก็อารมณ์ดีเฉยๆก็ ดูการ์ตูนมาอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เกมก็เล่นตั้งแต่เช้า ขึ้นไปดูการ์ตูน มันก็ลงมาเล่นเกมอีกเนี่ยนะ
เรื่องนิดเดียวเอง
ล้างหรือยังจานอ่ะ
ยัง
นี่ไง ได้งานอะไรบ้างไหม
ไปล้างก็ได้
เล่นอะไรอยู่ได้ทั้งวันไม่มีประโยชน์ เกมก็ให้เล่นนะ มันจะมาบ้าการ์ตูนดูแต่การ์ตูน วันๆไม่รู้จะทำอะไรดีแต่ซื้อของเล่นโตเป็นควายและยังจะเล่นของเล่นและซื้อของเล่นทีม5-6 พันบ้านรวยมั้ง ถ้ามึงเนี้ย จะเผาแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวเอาให้เข็ดเอาให้แบบไม่กล้าซื้อเข้ามาอีกเลยคอยดู เนี่ยเหรอ ของเล่น 5-6 พันเนี่ยเหรอ จะเอาไปเผาแม่งให้หมดเลย ไม่รู้โตสักทีเผาแม่งให้หมดเลย โอ้ย ใส่ยากใส่เย็นเว้ย เรียบร้อย
กลิ่นเหม็นไหมอะไรวะ เธอ อะไรเหม็นไม่ไหมอ่ะ
กลิ่นมันไหม้ใช่ไหม
ใช่กลิ่นอะไรไหม
ก็นี่ไง เนี่ย
เฮ้ยเธอ ของเล่นฉันเธอมาเผาทำไมอ่ะ
ก็มันเปลืองตังค์เธอซื้ออะไรมาเยอะแยะมันแพงแล้วเมื่อไหร่จะเลิกซื้อ
ก็ฉันชอบอ่ะ
เกมก็เล่นของเล่นก็ต้องซื้อเหรอ
ก็ฉันชอบอ่ะมันฉันชอบดูอ่ะฉันก็เลยอยากได้อ่ะ
เธอโตเป็นควายแล้วนะเธอยังจะมาซื้อของเล่นอะไรแบบนี้อีก
ก็บอกฉันก็ได้ก็ด่าฉันก็ได้หรือจะให้ฉันเอาไปขายก็ยังได้อ่ะทำไมเธอต้องมาเผาอ่ะ
จะได้เข็ดไงจะได้ไม่ต้องซื้อเข้ามาบ้านอีกไง
เธอรู้ไหมเนี่ยว่าเธอทำลายความรู้สึกฉันอ่ะเธอทำลายจิตใจฉันมากอ่ะในสิ่งที่ฉันชอบอ่ะเธอมาทำลายมันน่ะ
อ๋อนี่ฉันทำลายความรู้สึกเธอเหรอ งั้นถ้าเธอยังเป็นแบบนี้ยังดูการ์ตูนยังชอบซื้อของเล่นแบบนี้ใช้เงินแบบนี้เธอก็เลิกกับฉันไปเลย
เออ เลิกก็เลิก
และก็จบไปแล้วนะคะสนุกกันไหมคะทุกคน
ใช่แล้วล่ะครับที่ทำคลิปนี้ออกมานะครับก็เพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้คิดว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับทุกคนนะครับบางคนอาจจะชอบการ์ตูนบางคนอาจจะชอบรถบางคนอาจจะชอบกีฬาชอบแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นครับอย่าไปมองว่าความชอบที่ไม่เหมือนกับที่เราชอบเนี่ยคือความปัญญาอ่อนหรือความไร้สาระใช่ไหม อ่ะเอาจริงๆพี่พายเขาก็ชอบการ์ตูนเหมือนกันพี่พายก็ชอบเซเลอร์มูนพี่เนกิก็ชอบดาบพิฆาตอสูรนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตัดสินใครครับจากความชอบที่แตกต่างจากเรานะครับเราต้องเคารพความชอบของคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับผมถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
และใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากกดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเนกิคิเลนด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับจะได้แจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่มานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย